สวัสดีจ้า คนหลายหลายพี่น้องเบิ่ง โอ้ นั่งเต็มอยู่ เกินว่าเขามีย้าน <laughs> เฮาก็มีย้านนะ มาสองรอบแล้ว <laughs> คนหลายหลาย โอ้ มองเรื่องก็มีแต่คนหลาย มาเลาะเนาะ เออ เขาบอกเขาเปิดล็อกดาวน์แล้ว คนก็เริ่มหลาย เฮาก็มาซื้อขนมปัง <laughs> อากาศก็ดีคือเก่า ยังมีได้อันล้างอยู่หน้าต่างก็ได้ลบมาอีกรอบหนึ่ง ลืมซื้อของ เมื่อนี่แหละสิเฮ็ด นี่ข้อยอยากได้อันนี้ละ ข้อยอยากได้กระป๋องอันนี้ละนี่ มื้ออื่นอยากสิมาซื้อเอามาตั้งแบะเอา เอาไปใส่ของแล้วก็ตั้งในกรีนเฮาส์เฮาน่ะนะ เพราะว่ากรีนเฮาส์เฮาย่านมันเปะ ต้องมีแนวฮอง คนก็คึกคื้น คนคึกคื้น ในเมืองก็ได้ บ่แม่นในเมือง ในทาวน์เนาะ บ้านเฮาก็จะคือบ้านโคกนี่ล่ะ อยู่ในอำเภอน่ะนะ เออ ประมาณนั้น อ้าว บ่แม่นลืมกุญแจแล้วบ่ หม่องอันมาอันหางานไว้กันหม่องนี้ล่ะ ก็ยังบ่ได้ยินข่าวหยัง ร้านผมก็เปิดแล้ว ร้านเฮ็ดผม ร้านตัดผมผู้ชายนั่นนะ อากาศดีๆ สิพามาเบิ่งอัน ลัดไปในนี้เนาะ ลัดมาในนี้ ถัดมาในโบสถ์ มาเบิ่งดอกไม้ในโบสถ์จ้า เบิ่งดอกไม้งามงามอยู่เนาะ สะอาดหูสะอาดตาเนาะ เออ เห็นนะ ดอกหยัง ดอกทิวลิป <laughs> ดอกไม้สวยอลังการ อันนี้ดอกแดฟโฟดิล อันนี้แม่นบ่ หรือเฮาจื่อผิดบ่ นี่พี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ ดอกนี้ดอกสีเหลืองนี่นะ นี่เบิ่งดูนี่ งามแท้ เบิ่ง นี่คืออันบ่แม่นเบอร์ได้ดอกได้ อันนี้เนี่ยเบอร์กันนะ กำลังโป่ง จะคืออันบ้านเฮาฮ้องเพอ เฮาก็ลืมเนาะ เออ สวยงามอลังการ สะอาดหูสะอาดตา ก็ละเบิ่งเฮาว่าเฮาเว้าผู้เดียวหั้นนะ <laughs> เบิ่งปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเมืองนี้ก็เติมเอาได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้คือบ้านเฮาได้ เติมเอาจ้า ข้ามไฟแดงก่อน จอดแม่ ห้ามชนข่อยเด้อ ถ้าบ่จอดเจ็บนะ จอดแม่ นี่มีกล้องหน้ารถอีกได้ ถ้าบ่จอด เขาว่าเว้าผู้เดียว <laughs> ก็ย่านเลยเนาะ บ่ได้เฮ็ดผิดบ้านผ่านเมืองหรอวะ บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนหรอวะเนาะ เออ ว่าคนเปิดไฟเห็นหยัง นึกว่าสิเข้ามาในนี้ ไปจ้า ไปต่อจ้ะ ขนมปังก็ซื้อละ คือเป็นหิวข้าว หมดเผ็ดข้าวบ่ ย่างหลายรอบเนาะ เออ อากาศก็ดี ดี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  ก็มาดุยากเนาะ เฮาก็ได้ ไปจ้ะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ้านนี้บ่คือบ้านเฮา บ่าใดผู้บ่เคยฮู้ เขาก็นั้นแม่นบ่ล่ะ เขาก็บ่ฮู้ว่าเป็นอะไรเนาะ คือเฮาอันเห็นอยู่อันว่าพื้นหิมะเขาตกเนาะ อยู่แต่สวีเดน อยู่ฟินแลนด์ สวีเดนแม่นบ่ล่ะ หิมะตก เขาไปตึกปลาอี้อยู่สวีเดนแม่นบ่ล่ะ โอ้ย เฮาละคิดไปตึกปลานั่นเลย โอ้ย อย่าไป ก็เฮาบ่ฮู้จักเนาะ ก็คือบ้านเฮาบ่ฮู้จักเฮา หม่องเฮาอยู่นี่ล่ะ พูดถึงนะนะ ผู้บ่าวส่ำน้อยกายรูปหล่อ รูปหล่อ เดี๋ยวบ่ต้องยิ้มใส่เอื้อยดอกอีหล่า เอื้อยมีผัวแล้ว <laughs> หัวกันเด้อบัดนี้ <laughs> หัวเจ้าของก็ ญาติเอาว่าเยาะเนาะ เออ ว่าผู้เดียวบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวหาเอากล้องลบก่อน คนย่างสวนมา
Singing and laughing.
คือรถปู่ค่อยบ่ บ่แม่น เบอร์ 10 นึกว่ารถปู่ แต่จื่อตัวอักษรบ่ได้ <laughs> นี่ผับนี้มื้ออื่นเขาก็เปิดแล้วพี่น้อง เขามีการ์เด้นเนาะ เอาไปดื่มทางนอก ทางนอกการ์เด้นเขา มาหาข้ามทางก่อน เฮาย้านรถ แล่นแล่น <laughs> ย้านตาย <laughs> เบิ่งผับค่ะ ผับครอสเวย์ ครอสเวย์ ผู้มื้อเช้านี่เฮาย่างพุ้นละ ลัดเขาพุ้นละ เออ เบิ่งหม่องนี้หางามดอก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกทิวลิป นี่ต้นดาเลไล เห็นไหม นี่ไง ต้นดาเลไลพี่น้อง ดอกเหลืองๆ สวยงาม แต่บ่เอาดอก หมาเขาเยี่ยวใส่ <laughs> พังกำแพงอีก <laughs> ดอกไม้งามหูงามตา เห็นเป็นหน้าโหดๆ แบบนี้ก็เฮาก็มักดอกไม้อยู่เด้อล่ะ นี่ดอกนี่ สีม่วง แต่ว่าเป็นชนิดแหลมชนิดน้อย นี่มาริโกลด์เขาฮ้อง แต่เป็นชนิดแบบดอกน้อยๆ คล้ายๆ คนจ่อยหั้นนะ คนบ่สมบูรณ์ <laughs> เฮือนเฮาบ่มีดอกไม้ มีแต่ต้นกุหลาบ ทางหน้าสองต้น ทางหลังสอง โอ้ย งามแท้ดอกตัวนี้ก็ได้ ดอกเชอรี่ เชอรี่ ดอกซากุระ เขาฮ้อง ฮู้จักหมด <laughs> เก่งแฮง ฮู้จักหมด สิฮอดหน้าฮ้อนแล้ว ต้องไปหาซื้อครีมกันแดดมาทากันฝ้า แต่เฮาบ่ค่อยฝ้าขึ้นดอก เพราะว่าเฮาคนหน้าด้านหั้นนะ <laughs> ฝ้ากะย้าน <laughs> เพราะหน้าด้าน <laughs> มันงามเห็นบ่พี่น้อง ดอกไม้หั้นนะ นี่ อุ้ย ตัวนี้เห็นอยู่คือต้นกล้วยแท้ เบิ่งดูนี่ งามงาม สวยสวย เบิ่งดูนี่ ดอกทิวลิปเนาะ เขาฮ้อง งามงาม สวยงามอลังการ เบิ่งจุ่มนี่หางามพี่น้องพุ้น อุ้ย สวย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  ดอกทิวลิป ไป ย่างเมือเฮือนเฮาบัดนี้ ถ้าวิดีโอข้อยตัดก็แสดงว่าตัดเด้อ ยังมีฮอดเฮือน ก็สิสวัสดีพี่น้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ดีเจอมีผู้ติดตาม 77 แล้วจ้า 77 แล้วจ้า เดี๋ยวเลขออกสิซื้อเลข ว่ามีคนติดตาม มีคนซับสไครบ์สักคน เดี๋ยวสิซื้อเลขฮอดวันที่ 16 ซื้อตัวนั้นเลยล่ะ ถ้าถึง 100 คนก็สิซื้อ 100 <laughs> ประมาณนั้น <laughs> นั่น หามาฮอดเฮือนผัดครึ้มบัดนี้ โอ้ย ลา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  สวยงามอลังการ เดี๋ยวมื้ออื่นบ่จั่งสิล้าง เดี๋ยวถามผู้บ่าวก่อน อยากล้างทางหน้าเฮือน สิต่ออันขัดพื้นน่ะ เดี๋ยวสิต่อไม้เอา เบิ่งอันหลังคากะ ขี้ไคลน้ำกะขึ้นมองข้างเฮือน พัดเราจ้างคนน่ะนะ เฮาเราเยอะขึ้นไปเอ็ด แต่ผู้บ่าวว่าย้านตก อย่าไปขึ้นได้ นี่ นี่เห็นบ่ หลังคาเฮือนเฮาน่ะพี่น้อง คนละสีเลย กับข้างเฮือน <laughs> เห็นบ่ คนละข้างเฮือน เพราะว่าขี้ไคลน้ำมันตกลงมา มันอยู่เลืออันร่องน้ำนั่นนะ ทางเทิงนี่ เฮาก็จะเฮ็ดอยู่ได้ แต่ว่าถามผู้บ่าวก่อน สายละยุ่งละย่างละย้านไฟช็อต จะขึ้นไปเอ็ด จะจ้างคนแบบเสียดาย เออ เบิ่งฮังนกเลย เลือแจนะ ฮังนก เอ้ย มาแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า บ้านข่อยอหลีได้ บ่แม่นบ้านผู้อื่นได้ บ่แม่นข่อยตั๋วได้ ข่อยมีกุญแจนำเด้อ <laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อ เออ นี่เห็นปะ เปิด เรียบร้อยจ้า สวัสดีจ้า เออ โอ้ย ฮ้อนบัดนี้ ค่ะ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบพระเดชพระคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กดคอมเมนต์ กดติดตาม สาวสกลคนขยันนะคะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ไปเลยก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย